ได้นะครับนี่ก็เป็นการดีนะครับในการส่งเสริมนักกีฬา
สุทธิจันทร์ค่ะ รองประธานเชสส์มหาสารคามค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะทางด้านฝั่งอนุกูลนารีนะคะ ท่านแรก ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการค่ะ รักนิดค่ะ คุณครูธนพลชัยนาทค่ะ ฝึกนักกีฬาเยาวชนนะคะ ทีมเชสส์มหาสารคามในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการข้อตกลงนะคะ แล้วก็ผู้นารีนะคะ ลงนามข้อตกลง MOU ร่วมกันนะคะ ระหว่าง ขอเรียนเชิญคณะ
ซึ่งเป็นทีมอาชีพสโมสรอาชีพ
อย่างสูงโอกาสนี้ขอบคุณครับ
ตามน้องๆมา ปีที่แล้วก็ได้รองแชมป์ใช่ไหมครับรองแชมป์เยาวชนเนี่ยเราทำ MOU กับโรงเรียน อนุกูลนารีนะครับ ก็ใครที่ ก็ท่านรองผอแล้วก็ทุกท่านนะครับ ที่ให้โอกาสทางสโมสรได้เข้ามาเป็น เข้ามา MOU ด้วยกันครับขอบคุณครับ
ก็จะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการตั้งใจฝึกซ้อม พี่ที่อยู่ในภาพก็นั่งอยู่ณที่นี้ด้วยนะคะน้องๆถ้าใครอยากขอลายเซ็นก็ได้เลยนะคะ